นงเยาว์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีสำโรง เรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนาสายันทรมาศ เรียนเชิญคุณครู พรทิพาบุญพันธ์ครูชำนาญการพิเศษและเรียนเชิญแพทย์หญิงโสภาวดีผุดฤทธิ์ เรียนเชิญทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพครับผม กราบนิมนต์พระคุณท่านเจรูปพิจารณา ถ้า ไตรบังสุกุลขอรับครับผม กราบนิมนต์พระคุณท่านสี่รูปพิจารณาผ้า ไตรบังสุกุลและขออนุญาตนะครับรถนะครับกสสามสี่ห้าห้านะครับรถเก๋งนะครับ จากพิษณุโลกนะครับช่วยขยับนิดหนึ่งเพราะว่าจะ รถกองพิธีนะครับจะเข้าทางด้านนั้นบังอยู่นะครับต้องขออภัยนะครับเป็นอย่างสูง ครับต้องขอขอบพระคุณ ทั้งสี่ท่านครับผม ชุดต่อไปเป็น นะครับสี่ท่านนะครับ จะได้เรียนเชิญ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังรึก นะครับสมพงษ์รักแย้ม เรียนเชิญ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะตะเลียง